2 3 4 5 6, 7 8เตรียมตัวไปท่าที่3กันเลย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเตรียนตัวไปแค่ที่สี่กัน แปดเรียนตัวไปท่าที่หกันเลยเนกันหอยเ้นกนอยออกกาลังกกันเขาจังวปด่ากานื้นเราจไปบนัวเขาไม่เายถึลงทีรกนอนับนับด้ลูกนับด้วยลูกแล้วนะหนับด้วยแปด เปลียนตัวไปท่าทีห่หกกันเลย